ไปเอาด้แล้วได้อย่างเดียวตอนนี้ไปเลนันหน้าเจ้าไปสุดในรุ่นเขาเรียกว่าสุดในรุ่น โอ้โหนี่ไงสุดยอดเลยอ๋อมีคนสุดยอดดีว่ะเย